สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ เดี๋ยวขอเปิดกล้องก่อนนะ โอเคเรียบร้อย เราอยู่ในด่านคัพเค้กหรือถ้าทุกคนจะหาด่านนะคะ ก็ไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ ใต้อันนั้นนะ ทุกคนแค่พิมพ์ว่าเค้กแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ โอเคโอ้ย ไอ้ นี่เกเจ
น้องคะ
ค่ะแม่
แม่ขอยืมไม้บรรทัดหนูได้ไหมลูกมีไหมคะ
อืม
พอมีอยู่นะ
ยังกล้าเล่นด่านออฟฟี่คัพเค้กเลย และทำไมอ่ะ ยังไม่กล้าเล่นด่าน เอส ซี พี
อุ้ย ไปเร
เล่น็เร็วๆมาเล่นกับพี่เร็ว
ว
พี่อยู่คุณอยู่ในรายการพี่คุ้มครองอยู่
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอเล่นแบบแมปอันนี้ก่อน เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่นป้า
โอ้โหยเพื่อนนำพา
หวานไม่รักพี่เหรอ
พาหายะ พาหาหน้ามาให้ จื้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ทุ่มเทเพื่อ
มันไม่เห็นใช่ไหม มันไม่เห็น เยี่ยมมาก ไปดิครับไปเลย ไปดิครับทุกคนจะรออะไร ไปไปไป หุย คือ เพื่อนที่ไม่ได้รู้จักนำพาหายนะมาให้หนักมาก อันนี้อะไรเหรอ เราลงไปเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ท่ออะ เฮ้ย เมื่อกี้เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยว ป๊าเฮ้ย ขึ้นไปไม่ได้ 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 จะทำยังไงดีนะ ทำไงดีอ่ะทุกคน อันนี้อะไรวะ เฮ้ยอยากฆ่าตัวตาย <laughs> ช่วยด้วย โอเค จากที่เกมบั๊กมานานเหลือเกิน มันก็หาย เดี๋ยวนำพาหายนะมาให้อีกนะ โอเคไหม <coughs> ยุบแกจะมารอทำไมแกไม่ใช่พี่น้องฉันหรือเพื่อนฉันสักหน่อย อ้าวไปนู่นแล้วเหรอ เออเกมอะ เกมบั๊ก ไม่ต้องรอ อ้าว เกมมันเป็นอะไรอะ อุ้ย กับโรลเลอร์เซอร์ จึ๊บ ถ้าโดนดิ เฮ้ย ผ่านได้หรอ เฮ้ยมันรอดผ่านได้หรอ ผ่านได้หรอทุกคน อ่าไหนๆเราก็ผ่านมาแล้วก็อ่ะอ่ะ เรียกว่า ช่วยด้วย ออกมา นี่พอออกนี่ก็หายเลยนะ เป็นอะไรไม่อยากให้ออกเหรอ จึ๊บ โอ้โห ไม่ เอาจะไปทางนั้นทำไมทั้งที่มันอยู่ทางนี้ จึ๊บ วาย เสียวที่สุดเลยอ่ะหนูเสียวอ่ะ เฮ้ย ผ่านไม่ได้แล้ว เกมเอ๊ะ ติดต่อ มันติด อ่ะไปไปไป ไป อ่ะ อีกแล้ว เกมบั๊ก เกมบั๊กของจริง อ่ะ ติดมา เป็นอะไรวะเนี่ย จืบอะชืบ โอ้โห เราจะไปตรงนี้นะ โอ้ย ทุกคนระวังด้วยนะด่านเนี้ย โอ้ย โคตรโหด มันเกือบตายแล้วใช่ไหม แสดงว่าเขาให้ไปทางไหนทางนี้เหรอ
เร็วๆพี่รออยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอ้โหคัพเค้กไม่ตามมาถือว่าดีมากครับผม ไปต่อ โอเค อะชู จือ คน จะบอกอะไรเดี๋ยวจะพาโกง โกงเกมได้นะทุกคนโกงเกมได้ ถ้าคุณได้เรียนรู้จากการดูคลิปนี้คุณจะรู้ทันทีว่ามันสามารถโกงขอบได้ จึ๊บ เฮ้ยไม่ตัก อะไรวะ ไม่ตายเหรอ เกมบั๊กปะเนี่ย อย่าให้รู้นะว่าแกหลอกฉันน่ะ นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย ชิหาย คือ ในแบบนี้ทำอะไรไม่เป็นเลย ไม่ โอเค เราจะฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย โอเค ขยับไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห เออ ดีมาก เราจะไปดีๆนะ เราจะไม่ไปพิสดาร ไปดีๆ อุ้ยเสียวจังเลย กึบ โอเค เราไปได้จ้า เกือบเกือบเกือบ อุ้ย จึบ โอเค ไปต่อไปต่อ เออ เออเครื่องแหลกเครื่องแหลกเครื่องแหลก โอเค จึ๊บ ไอ้ชืบก็ไปต่อสิครับ คือ ใครมาบ้างแล้วเนี่ย ใครมาบ้างแล้วอ่ะทุกคน ช่วยดูให้หน่อย อ๋อกล้องวางอยู่ดูไม่ได้ใช่ปะได้เดี๋ยวเราเลื่อนกล้องให้ ค่ะ เฮ้ย เราอยู่อันดับที่สองเลยเหรอ ถือว่าดีมากครับผม อันดับสอง ถ้าเราได้เป็นอันดับหนึ่งก็ดีสินะ
เร็ว
อีอีอี ชิบ โอเค
ๆพี่จะแจกถั่วมินิ เอาไหม
อืม เดี๋ยวรอแป๊บ
พี่แอดมาเป็นสิบอันได้เลย
เอา เอา ไปทุกคน เราว่าไปทางนี้อ่ะ อันนี้สีมันจะอ่อนๆหน่อยนะ ที่จริงสีมันจะเข้มกว่านี้แต่อันนี้ บัก เอาอะไรอะไปทางนี้เหรอ เฮ้ย ได้แล้วแหละ ถึงเวลา โอ้โหดักรอเลยอะ ไปไปไป คุณโฟก็เสียวอ่ะ เสียงอะไรกัน มาตามมา ใบประกาศร้านคัพเค้ก โอเค เราว่าเราไปขอความช่วยเหลือ อ่า อย่าลงไปนะทุกคน ไม่งั้นตายอัดหลาด แล้วขอว้าไปร้านต่อไปกันนะจ๊ะ อันนี้มันคือร้านอะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะ เอ๊ะข้างล่างมีอะไรนะหุยทุกคนเห็นแดงๆไหมโอ้โหยว่าแล้วว่าต้องเป็นเลเซอร์แน่ๆจึ๊บเราจะกระโดดตรงนี้อึ๊บตรงนี้สามารถรอดได้นะจ๊ะ โอ้โหย จิไปแบบมันแมน อันนี้ เอ้ยกระโดดได้เฉยแต่เราจะไม่เข้า เพราะเรากลัวกระโดดออกไม่ได้อะไรเนี่ย ไปละไม่ฟังอ่านไม่ออกไปอุ้ย ไปแล้วโอ้โหยแบบพัฒนาเป็นหูกระต่ายเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เฮ้ยมาดูทำไม มาดูทำไม แปร ใครอะ ฉันว่าเราอย่าไปสนใจอันนั้นดีกว่ามาตรงนี้ดีกว่า อะไรนี้ ไม่ต้องไปสนใจ ไป ชื่อ อุ้ย เขียวอือ เขียวมันร้านคัพเค้กเลยว่ามา อันนี้เป็นเหมืองหิน อะไรนี่
Where are you? Where are you? You can trust me.
ทุกคนอันนี้จะบอกว่าผ่านได้ง่ายๆ
You can trust me.
อุ้ย เห็นไหมหูกระต่ายอ่ะ อุ้ย จืบ ชู จืบไปไปไปอู้หู เสีย มันยาก มันยากมาก อันนี้อะไรเหรอเราสามารถกระโดด ขึ้นได้เหรอ ซึ่งมันเป็นจริง โอ้โห
มันก็หยุดแล้วก็ เล่นไปต่อก็ได้ หยุดคลิปแล้วก็ไป ผ่านด่านเพราะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เบื่อ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราก็ข้ามผ่านมาแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยจะบอกว่าอันนี้ยาก เฮ้ยข้างล่างอันนั้นมันจะเป็นอะ ไม่ต้องพูดก็รู้ เกือบเกือบเกือบอันนี้เคยเล่นนะ อันนี้เคยเล่น อึ๊บ ชึบ อุ้ย เสียว
อย่าพี่กลายเป็นสีชมพู
อึ๊บโอเค เรียบร้อยเราผ่านมาได้อย่างง่ายดาย อาชึบ อาจึบอาจึบอาชึบอาชึบ รอรีบลงมา แล้วเราก็ โอ้โห รีบ ถ้าทำไมคนขึ้นแล้วไม่ขึ้นไปอะขึ้นไปเออดีมาก ดีมาก วู้ เราจะได้ไปสู่สุคติ และเราจะได้ ไปจาก
You can't hide anymore.
สามสอง หนึ่ง
อุ้ยเฉียว
เห็นหูกระต่ายไหม
เร็วๆรีบหนีเดี๋ยวมันก็จับกินหรอก
โคตรตลก โคตรตลกเลย
โอ้อันนี้เลเซอร์แน่นหนากว่าเดิมแต่ว่าติดได้น้อยกว่าเดิม อะไรวะ มันมี jump scare แน่นอนอ้อไม่มี
เออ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 
นึกว่ามี jump scare คนเชียร์ก็เชียร์ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปออกรายการของกู
เออ
ให้ความรู้สักที รอนานแสนนานเมื่อไหร่จะได้ไปออกรายการมินิเวิลด์
โอเคผ่านแล้ว ตรงนี้คือมันทำงานได้นะ จะบอกว่ามันทำงานได้อึชื่อ
เก่าขนาดนี้มันยังไม่ปิดโรงงานอีกเหรอวะแล้วมันเอากระแสไฟฟ้ามาจากไหน
อะชื่อ เออ
ก็คือถ้าเขาปิดโรงงานแล้วมันจะไม่มีกระแสไฟฟ้า
หุย ร้อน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 แรงที่กว่านรก ร้อนมาก ร้อนมากร้อนอ่ะหนูร้อน ร้อน จุ๊บอ่ะ โอเค ทุกคนจะบอกว่า
จำสแกร์อยู่ข้างหน้าเนี่ยเองเร็วๆรีบวิ่งไป
เย่ เราจะได้ไปสู่สุคติแล้วเย้
อ้าว
ไม่ตามมาทำไมไม่ไม่ตามมา ไม่ตามมา
โอ้โหใจหาย ใจหายหมดเลย
นึกว่ามันมา อุ้ยและแล้วเราก็ผ่านวู้ฮู้ เราจะเอาสีไหนดีอะ สีแดงละกัน อ้าว
มันของหลอกของหลอก
ไหนไหนบอกว่าของหลอก
ของหลอกไง
จืบจืบจับนี
บอกลาท่านผู้ชมเลยละ
่
เดี๋ยวต้องไปออกรายการซูโม่ให้ความรู้อีก
เออ ก็ขอลาแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปออกรายการซูโม่ให้ความรู้นั่นเอง บ๊ายบาย